สวัสดีค่ะ ค่ะคาบที่แล้วการบัญชีเบื้องต้นนะ เราได้เรียนรู้ถึงการหายอดคงเหลือของบัญชีต่างๆ ในบัญชีแยกประเภทนะคะ ด้วยดินสอภาษาอังกฤษเรียกว่า pencil footing นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปของการทำบัญชีเนี่ย ก็คือจะนำยอดคงเหลือของบัญชีต่างๆ ที่เราได้หาไว้แล้วนะคะ มาจัดทำงบทดลอง ซึ่งงบทดลองเนี่ย เป็นตัวที่จะ พิสูจน์ว่าการทำบัญชีของเราตั้งแต่สมุดรายวันทั่วไป ผ่านรายการมาบัญชีแยกประเภทนะคะ ถูกต้องหรือไม่ ซึ่งหลักการบัญชีของเราบอกแล้วว่าเป็นหลักการบัญชีคู่ คำว่าคู่ก็คือเดบิตกับเครดิต แล้วการทำบัญชีก็จะต้องเป็นไงคะ เท่ากันนะคะ ซึ่งเรามาดูความหมาย นะคะ เรามาดูความหมายของงบทดลอง งบทดลองหมายถึงนะคะ งบที่จัดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ ครูบอกนะคะ ก็คืองบที่พิสูจน์ความถูกต้องของการบันทึกบัญชีนะคะ ทีนี้งบทดลอง มันเป็นงบที่พิสูจน์ความถูกต้อง เพราะฉะนั้นไม่ใช่งบการเงินนะคะ งบการเงินจะเป็นขั้นตอนต่อไปของการทำบัญชีนะคะ อันนี้คือเป็นขั้นตอน นะคะ ขั้นตอนการทำ บัญชีตั้งแต่ต้นที่เราเรียนมานะคะ ก็คือเราจะมีรายการค้า รายการค้าก็คือรายการหรือเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นในกิจการใช่ไหมคะ มีผลกระทบต่อรายการทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นรับเงิน โอนเงิน จ่ายเงิน แม้แต่การนำเงินไปฝากถอนที่ธนาคารก็ถือว่าเป็นรายการค้าทั้งสิ้นนะคะ เสร็จแล้วเราวิเคราะห์รายการค้า เพื่อนำไปบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป นะคะ บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเป็นขั้นตอนของการบันทึกรายการในสมุดบัญชีแยกประเภทนะคะ ที่เราได้ แบ่ง จัดเป็นหมวด ทีละบัญชีบัญชีไปนะคะ ซึ่งจัดหมวดตั้งแต่ หมวดที่ 1 สินทรัพย์นะคะ หมวดที่ 2 หนี้สิน หมวดที่ 3 ส่วนของเจ้าของ หมวดที่ 4 รายได้ และ 5 ค่าใช้จ่าย จะต้องเปิดเรียงไปนะคะ ถ้าบัญชีแยกประเภทของเราไม่เปิดเรียง ก็จะไปทำในขั้นตอนต่อไปลำบาก เพราะว่าเราจะต้องมาจัดเรียงใหม่นะคะ แต่ถ้าเราเรียงไว้ตั้งแต่เงินสด เงินฝากธนาคาร ลูกหนี้นะคะ และสินทรัพย์ตัวต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะเอื้อให้ขั้นตอนต่อไปของการทำบัญชีเราง่ายและสะดวกขึ้นนะคะ กลับมาต่อ ทีนี้ ในเมื่อเรา ผ่านรายการมายังบัญชีแยกประเภททั่วไปแล้ว แล้วเราได้เก็บนะคะ ยอดคงเหลือ หาผลต่าง หายอดออกมาแล้ว เราก็จะนำยอดคงเหลือ หรือผลต่างที่เราหาได้ในแต่ละบัญชี อย่างเช่น บัญชีที่รายการเยอะสุดนะคะ คือบัญชีเงินสด นักเรียนจะสังเกตว่ามันจะมีรายการทางด้านเดบิตและเครดิตนะคะ เงินสดด้านเดบิตคือเป็นการรับเข้ามาใช่ไหมคะ ส่วนเครดิตเป็นการที่เราจ่ายเงินออกไป หรือเงินสดเราลดลง พอเรารวมหายอดมาผลต่างใส่ด้านที่มากกว่าใช่ไหมคะ แล้วเอายอดนั้นน่ะมาทำ สิ่งที่เราจะศึกษาในวันนี้ก็คืองบทดลองนะคะ อันนี้คือรูปแบบของงบทดลองนะคะ งบทดลองจะมีรูปร่างหน้าตานะคะ ในสไลด์ก็คือบรรทัดแรกจะต้องเป็นชื่อกิจการ กิจการของเรามีชื่อว่าอะไรนะคะ ใส่ชื่อไปเลยไม่ต้องมีคำว่าชื่อกิจการนะคะ บรรทัดที่2 เรากำลังจะทำอะไรล่ะ เรากำลังจะทำงบทดลอง ก็เขียนไปเลยค่ะว่างบทดลอง ลอลิงนะ ไม่ใช่รอเรือนะคะ เสร็จแล้วบัญชีสำคัญที่สุด บรรทัดที่3 ขาดไม่ได้เลย ก็คือวันที่ที่เราจัดทำใช่ไหมคะ วันที่ที่เราจัดทำจะเป็นสิ้นงวดบัญชี หนูจะสงสัยว่าต้องทำสิ้นงวดบัญชีอย่างเดียวเลยเหรอคะ ไม่จำเป็นลูก งบทดลองสามารถทำได้ เรียกว่ายังไงอะ สิ้นเดือน สิ้น3เดือน 6เดือน ครึ่งปี ก็ได้ เพื่อทำไม เพื่อที่เราจะพิสูจน์ว่าเราได้ทำบัญชีถูกต้องไหมนะคะ สามารถทำได้ตลอดเวลา ไม่จำเป็นว่าต้องสิ้นงวดบัญชีอย่างเดียวถึงเราจะมาทำงบทดลองนะคะ เสร็จแล้วจะตีตารางดังรูปแบบเลยนะ เอาชื่อบัญชีมาจากไหน ชื่อบัญชีเราก็ไปจัดมาเลยนะคะ จากบัญชีแยกประเภทตั้งแต่เงินสด เงินฝากธนาคาร ลูกหนี้ วัสดุ สำนักงาน และสินทรัพย์ตัวอื่นๆ หนี้สินเรียงไปเลยนะคะ ก็คือทั้ง5หมวดเราเขียนเรียงลงมาเลยในช่องชื่อบัญชี เสร็จแล้วเลขที่บัญชีก็อยู่มุมขวาของแยกประเภทอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็นำมาใส่เลยนะคะ ตามชื่อบัญชี ที่เกิดขึ้นจำนวนเงินเดบิตและเครดิตก็คือนำผลต่างอย่างเช่นบัญชีเงินสดนะคะยอดคงเหลือของบัญชีเงินสดเนี่ยโดยปกติแล้วจะอยู่ด้านเดบิต นะคะเราก็นำมาใส่ในช่องเดบิตนะคะเรียงลงไปให้ครบทุกบัญชีเลย นะทีนี้เมื่อสักครู่นะคะส่วนประกอบของงบทดลองก็คือมีตั้งแต่3ส่วนแรกนะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าหัวงบ นะคะหัวงบคือมีตั้งแต่ชื่อกิจการบรรทัดที่2คำว่างบทดลองและบรรทัดที่3สำหรับระยะเวลาคือวันที่ที่จัดทำนะคะเสร็จแล้ว ในช่องต่างๆที่เกิดขึ้นเดี๋ยวย้อนให้ดูนะคะเนี่ยค่ะช่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะในช่องที่4ก็คือจะเป็นช่องชื่อบัญชี นะคะช่องที่5เลขที่บัญชี6เดบิตเอาไว้ใส่ยอดคงเหลือของบัญชีที่มียอดคงเหลือด้านเดบิตนะคะ7เครดิตเอาไว้ใส่จำนวนเงินยอดคงเหลือของบัญชีที่มียอดคงเหลือด้านเครดิตนะคะ แล้วก็ช่องที่8รวมพอเรานำบัญชีต่างๆมาใส่ในงบทดลองเรียบร้อยแล้วนะคะเราต้องรวมค่ะ บัญชีนี่หนีไม่ได้เลยต้องบวกนะ บวกลบคูณหารนะคะมีตัวช่วยก็คือเครื่องคิดเลขใช้ได้นะคะก็รวมเลยค่ะ จำนวนเงินด้านเดบิตและเครดิตซึ่ง ถ้าเราทำถูกต้องนะคะ ผลรวมเดบิตกับเครดิตจะต้องเท่ากันนะคะถ้าเท่ากันเนี่ยดีใจได้ ส่วนหนึ่งแล้วว่าเราทำมาถูกต้องนะคะแต่อาจจะถูกต้องเพราะความที่เราลงมา แบบว่าให้เท่ากัน เราต้องพิสูจน์อีกทีว่าเท่ากันเนี่ยเท่ากันจริงตามรายการที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ นะ